สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูนมกล่องจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ไปดูกันเลย ข้อเท็จจริง คือข้อความที่แสดงเรื่องราว เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ ข้อมูล และสิ่งต่างๆที่เป็นจริงตามธรรมชาติ สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ และมีหลักฐานสนับสนุนยืนยัน ข้อคิดเห็น คือข้อความที่แสดงความรู้สึก ความเชื่อ ความคิดเห็น หรือการคาดคะเนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลักษณะของข้อเท็จจริง หนึ่ง มีความเป็นไปได้ สอง มีความสมจริง สาม มีหลักฐานยืนยัน สี่ มีความสมเหตุสมผล ลักษณะของข้อคิดเห็น หนึ่ง แสดงความรู้สึก สอง แสดงความคาดคะเน สาม มีข้อความเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมย สี่ มีความคิดเห็นของผู้พูด ต่อไปคุณครูนมกล่องจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริง ไปกันเลย ตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริง หนึ่ง โกมุต หมายถึง บัวแดง สามารถพิสูจน์ได้โดยค้นหาความหมายจากพจนานุกรม สอง ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น สามารถพิสูจน์ได้โดยหลักวิชาการ สาม จังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย สามารถพิสูจน์ได้โดยดูจากแผนที่ประเทศไทย สี่ การทำลายป่าไม้ทำให้เกิดความแห้งแล้ง ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อคิดเห็น นักเรียนลองสังเกตดูว่ามีอะไรหรือสิ่งใดที่แตกต่างจากข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงบ้าง ตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อคิดเห็น หนึ่ง เชียงใหม่มีภูมิประเทศที่สวยงามน่าอยู่ สอง กินผักบุ้งทำให้ตาหวาน สาม บ่าววีร้องเพลงได้อารมณ์มากที่สุด สี่ คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปลองทำข้อสอบ O-NET ภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น จงอ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อสี่ จากข้อสี่ถามว่า ข้อใดเป็นข้อเท็จจริงทั้งสองข้อความ นักเรียนลองอ่านข้อความอย่างน้อยสองรอบ แล้วลองพิจารณาดูนะคะว่า มีข้อความไหนบ้างที่เป็นข้อเท็จจริง หมดเวลา เฉลย ข้อที่ถูกในข้อนี้ก็คือ ข้อสาม ข้อความกอไก่และข้อความคอควาย เพราะว่าข้อขอไข่เป็นข้อคิดเห็น ดูได้จากข้อความตอนสุดท้ายที่บอกว่า แต่มีราคาค่อนข้างแพง เป็นการใส่ความรู้สึกลงไป และข้อความงองูก็เป็นข้อคิดเห็น ดูได้จากข้อความตอนต้นที่บอกว่า คนไทยเชื่อว่าหากปล่อยปลาหมอจะทำให้ไม่เป็นโรค เป็นการแสดงความเชื่อความคิดเห็นลงไป มาลองทำข้อสอบกันอีกสักหนึ่งข้อ ข้อเมื่อกี้ใครที่ตอบผิด ข้อนี้ตั้งใจอ่านให้ดี แล้วก็ขอให้ตอบถูกกันนะ ข้อห้า ข้อใดเป็นความคิดเห็น นักเรียนลองอ่านและพิจารณาดูว่า ข้อไหนที่เป็นความคิดเห็น หมดเวลา เฉลย ข้อที่ถูกในข้อนี้ก็คือข้อหนึ่ง สังเกตได้จากคำว่าควร เป็นการแสดงความคิดเห็นลงไป สรุปข้อสังเกตของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงจะเป็นเรื่องจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ มีหลักฐาน มีความเป็นไปได้ มีความสมจริง มีความสมเหตุสมผล ส่วนข้อคิดเห็นจะเป็นการใส่ความรู้สึกลงไป เป็นการคาดคะเน เปรียบเทียบ และก็ใส่ความคิดเห็นลงไป นอกจากนี้ยังสังเกตได้จากคำว่า น่าจะ อาจจะ ควรจะ ควร เชื่อว่า เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำสังเกตที่บ่งบอกว่าเป็นข้อคิดเห็น วันนี้ครูนมกล่องขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย